ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พี่กูจะมาพิสูจน์ slider eater EP 2 นะคะ เพราะจากความเดิมคลิปที่แล้วอะที่เราบินโดรนแล้วก็จะ slider eater มันแบบน่ากลัวมาก มันโผล่มาด้วยฟันแหลมคม คือแบบโอ้ใครยังไม่ได้ดูนะ รีบไปดูเลยนะคะ ก่อนจะพลาดนะ แล้วก็วันนี้เราก็หลังจากที่เราซุ่มดูเนี่ย ตอนนี้นะพี่กูจะพิสูจน์ใน EP 2 จะซูมเข้าไปดูว่ามันกินคนจริงหรือเปล่า ก่อนจะไปดูนะก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ ถ้ากดแล้วก็โดรนขึ้นไปเลย หุยโดรนขึ้นไปแล้วทุกคน โอเคไป ตอนนี้นะโดรนของเรานะคะจะพาไปที่ จุดที่มีคนเล่นเครื่องเล่นตรงนี้ slider eater สีน้ำเงินนะคะ นี่ทุกคนจากความเดิมที่แล้วว่าจุดที่เป็น slider eater ที่แบบน่ากลัวมากก็คือสไลเดอร์ที่มีธงสีแดงนะคะแมงอะไรติดหน้า เฮ้ยทุกคนพี่กูก็ไม่แน่ใจว่า วันนี้เราจะเจออะไรไหมแต่เราซุ่มดูมาได้สักหว่างแล้วคือ มันมีคนหนึ่งที่ใส่ชุดสีฟ้าๆเนี่ยเขามาเล่นสไลเดอร์ตรงนี้ มันเป็นคนที่แปลกมากทุกคนเรามาดูกัน นี่นี่นี่ว้ายเขายังอยู่ในสไลเดอร์แต่ทำไมเลือดเต็มหน้าเลย
น่ากลัวจังเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ย ใครอะ ทุกคนมันน่ากลัวมากแล้วก็เขาเหมือนโดนกินอยู่ข้างในสไลเดอร์เหรอ เฮ้ย ไม่จริงเรายังไม่ทันเห็นการโดนกินของเขาทุกคนเดี๋ยวเราเอาช่วยเขายังไงทุกคนเดี๋ยวเราดูเข้าไปข้างในนะคะว่า ในไอจุดท่อสไลเดอร์เนี่ยคือจะหาทางช่วยเขาออกมาได้ไหมคือเราก็ไม่แน่ใจอะเพราะว้าย เฮ้ย ฟันแหลมคมของมันโผล่มาแล้วมันบอกว่าอย่ามายุ่งให้เอาออกไปแต่ไม่ได้หรอกเราจะต้องเผือกให้ถึงที่สุดนะคะการเผือกเป็นเรื่องจิตสาธารณะโอเคไปต่อ ไอ้เจ้าสไลเดอร์เนี่ยคือเราต้องหาทางช่วยนะคะต้องหาทางเอาตัวรอดช่วยมันคือถ้าเราเจอเนี่ยมันกินเข้าไปอยู่ข้างในคือมันจะขังเราแล้วมันก็จะดูดกลืนจิตวิญญาณของเรานะคะเลือดของเรานะคะคือมันกินเข้าไปข้างในเลยทุกคนมันไม่ธรรมดานะ slider eater เนี่ย เฮ้ยเราต้องบอกลูกหลานเหลนโหลนนะคะว่าให้ระวังการเล่นเครื่องเล่นสไลเดอร์นะคะโอเค ไปเดี๋ยวเรามองแบบมุมกว้างก่อนนะเพราะเราไม่แน่ใจว่าคนนั้นหายไปไหนแล้วนะคะโอเค ไปกันต่อ คือตอนนี้ เฮ้ยไอ้แท่งเนี่ยถ้าเราไม่สามารถบินโดรนเข้าไปได้เลยทุกคนโดรนของเราอ่ะคือมันค่อนข้างที่จะแบบว่าใหญ่นิดนึงถ้าบินเข้าไปนี่คืออาจจะโดนมันกินได้นะเฮ้ยทำไมรู้สึกว่ามันแบบ มีอะไรที่มัน มืดครึ้ม เฮ้ยไม่ธรรมดาละว้ายว้าย โอ้ชนต้นไม้ sorry ทุกคน คือการบินโดรนของพี่กูนี่คือแบบเฮ้ย มันโผล่มาแล้ว งำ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 อย่างนี้เลยทุกคน slider eater ฟันแหลมคมมีฟันประมาณ386ซี่อันตรายอย่าเข้าใกล้สุดๆเฮ้ยไป ไปต่อ ทุกคนนะ มันมีสองปากสองตัวหัวทุกคนไม่ธรรมดาแล้วเด็กคนนี้ก็โยนบอลเข้าไปแล้วก็มันโดนกินไปแล้วกินบอลของเด็กเฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้วทุกคนคือตอนนี้เราเป็นเราเจอมีเด็กเข้าไปช่วยผู้ชายเสื้อน้ำเงินนะคะมีเด็กเสื้อฟ้า นี่มันเป็นอะไรอะอย่าบอกนะว่าปีศาจนี้มันกินคนไปแล้ว เลือด ผู้ชายคนนี้หลุดออกมาได้แล้วก็เลือดเต็มสไลเดอร์ ทุกคนไม่ได้การละเราล่อมันออกมาดีกว่าเราต้องช่วยคนนะคะโอเคเดี๋ยวพี่กุบินโดนล่อมันออกมาโอเคไปล่อมันเลย slider eater แน่จริงก็มาเดเวเวแน่จริงก็มาดีเวเว หุย มันทำไมไม่ออกมา เฮ้ยทุกคนพี่กูรู้สึกว่า เดี๋ยวนะพี่กูเข้าไปในวงวันวงเวียนแล้วนะคะคือเริ่มมึน โอเคทุกคนตอนนี้เราเข้าไปในวงของสไลเดอร์แล้วนะคะ โอ้โห ข้างในนี้เหมือนไอกระสวยอวกาศเลยทุกคนกระสวยอวกาศแบบ โอ้โห เขาเรียกว่ากระสวยอวกาศที่แบบขึ้นบนดาวอังคารดาวดวงจันทร์เลยอะ นี่ใช้อลูมิเนียมแบบเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ดิอันตรายแบบนี้ slider eater มันกินคนเลยนะ โอ้ยทุกคนตอนนี้เรากำลังเอาสไลเดอร์หมุนเข้ามาไหลลงมาฟู ไม่เกิดอะไรขึ้นหรอ เดี๋ยวเราซูมออกมาเอ้าเฮ้ยสไลเดอร์มันก็ไม่กินเรานี่ทุกคนเราจะล่อมันยังไงเรา เอ้า เฮ้ยออกมาก็ได้ เฮ้ยแล้วผู้ชายคนนั้นหายไปไหน หรือว่าเมื่อกี้ที่เราเห็น มันคือวิญญาณของคนที่โดน slider eater กินไม่อันตราย